รอบดึกนะคะเราไลฟ์กันมานานมาก สารวัตรนักเรียนก็มา
สารวัตรนักเรียนเลยเหรอ
วิต้มได้นะหม้อนั้นเอาต้มนี่เลยไหม นี่
ชุดยำบะหมี่แกงเห็ดรวม
เห็ดชุด
ไม่ให้โดนแบรนด์ ขำตัว ทำร้ายคนดูอีกแล้วสวัสดี
กระหล่ำเอาปะ
1,700 ท่านตอนนี้เราขึ้นไลฟ์ใหม่กดเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะ 100,000 ใจให้หน่อยค่ะ
โอ้แล้วอะไรเส้นอะไรอ่ะพี่เปิ้ลให้เส้นอะไร
อย่าเพิ่งนอนกันนะคะพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ อย่าเพิ่งนอนกันนะคะ
พี่เปิ้ลให้เอาเส้นอะไร
เส้นผัดไทย
อย่าเพิ่งนอนกันนะคะ
ไม่ต้องหรอกเส้นผัดไทยอ่ะ
น้องแก้มบุ๋มเซ็กซี่เขาบอกว่าเห็ดเข็มทองค่ะ
เอาวุ้นเส้น
เก่งมากเลย
ผัดไทยวุ้นเส้น
สองอัน
ใส่อันนี้ด้วยเอาไม่ใช่
ช้อนห่อ
เย่
นี่เหรอ
อยู่ค่ะไม่นอนค่ะสวัสดี 1,900 ท่านนะคะกดแชร์อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะขอ100แชร์ได้ไหมคะ แชร์ไปไหนก็ได้ค่ะแชร์ไป
เอาอะไรอันนี้เหรอต้นหอมเหรอ
บ้านคงบ้านเขียวบ้านฟงบ้านฟ้า ได้
แล้วเนี่ย
12 แชร์ขอบพระคุณค่ะ
ไม่ใช่ปะ
ไม่ใช่
เรามาอยู่รอบดึกนะ
เราผัดผัก
ถ้าเรายังไม่นอนทุกคนก็ต้องไม่นอนนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน หิวเลยตามมา71 ซูแฟนตาซีที่มีแค่เรา เต้าหู้เต้าหู้เขาบอกอ่ะทุกคนว่าควรซื้ออะไรไปทำทุกคนพิมพ์มาค่ะเผื่อเป็นไอเดียให้เราคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
โดนดังมาก
หาซื้ออะไรกันคะหาของอีทอีทมารุแอค่ะ เซเว่นไหลเยอะมากคุณนะ ไหลอยู่มารุเย่มาก
109 บาทในไลฟ์เราขายเท่าไหร่
จำไม่ได้ เหมือน อ๋อในไลฟ์เราเน้นจำนวนไงคุณแม่ เต้าหู้ปลาทาโร่เวฟกับเป๊ปซี่ปีกไก่นิวออรีนไม่มีคนเดินเลย ใช่ค่ะตอนที่เดินอยู่ไม่ใช่คนเหรอคะ หมึกกรุบหมึกกรุบมีปะอยากอีทมาก
อุ้ยซื้อที่เปิดไปไว้บ้านหน่อยเปิดโซดาไม่ได้เลย เอาโซดา
จริงเจ๊
อีกสัก2-3 ขวดให้หน่อยได้ไหม
ได้
เปิดโซดาไม่ได้เลย
ตัวค่ะ แก้มหมูไม่ได้กินแองกอร์นะคะแต่ว่าเอาโซดาไปกินกับชาลินนะคะ
Yes
จะเป็นน้ำมะนาวโซดาค่ะ มาม่าเกาหลีใส่ชีสฮอทดอกค่ะ
นี่เอาใส่หม้อได้อยู่นะมัมมี่
ปะ
มัมมี่เกาหลีใส่
แกมันมีเป็นแพ็คทำไมแกไม่ยกเป็นแพ็คมา
วิหมาล่า
แพ็ค6อ่ะ
เอาแพ็คหกเหรอ
อ้าวนักเรียนไม่นอนเหรอคะ
พี่อยากกินอะไร
อยากกินโค้ก ไปเอาโค้กมา
ชาลีนอร่อยมากจริงค่ะ คุณพีทนี่ค่ะพี่พีทแวะไปนักเรียนไปซื้อไส้กรอกมาฮะ
เกาหลีชีสไหม
ได้คุณแม่ซื้อมาเลย
ก็
เขาอยากกินแหละ
อันนี้ไหมเกาหลีชีสก็ไปผัดกับหม้อไง
ได้ได้ได้
หมึกกรุบมีในเซเว่นด้วยเหรอคะ
อันนั้นอร่อย
สองอัน
ทุกคนค่ะหมึกกรุบมีในเซเว่นด้วยเหรอ
มีค่ะ
ไซส์ใหญ่กว่า
ยี่ห้อหมึกกรุบนะไหนหยิบมาให้หน่อยดิอยากกินอ่ะ
กินเหรอ
เอาสีส้มนะสีแดงเผ็ดเกิน
ไม่เอาดีกว่า
เพราะว่าไปกินที่ลาวมาอร่อยมากแล้วที่ไทยหาซื้อยากเวอร์
เฮ้ยเหลือนี้ ลองดูก่อน
มีแต่ไม่เคยได้ซื้อใช่มันหายากไงพี่บุ๋มบอกว่ามันหมดตลอดโซเอาแต่ว่าที่ลาวคือเหลือบานเลยนะ มีอยู่ใกล้กับทาโร่ตัวเขาบอกว่าอยู่ใกล้กับทาโร่ สวัสดียายฟ้านะ นักเรียนเดินไม่หยุดเลย นักเรียนเลิกเรียนมายังไม่ถอดชุดถ้าเป็นเราถ้าเป็นตอนเด็กตัวเปรี้ยวแล้วนะ <laughs> เล่นมาทั้งวันนึกออกปะ
เอาไหม
ฉันว่าไม่มีเพราะมันหากินยากฉันบอกแล้วว่าไม่เคยซื้อทัน
ไหนร้านซูโซ่ลูกนี่ไง
มันไม่มีหมึกกรุบอะมันหมดมันหากินยากไม่มีเห็นไหมล่ะ
หรอ
ทุกคนมันหายากหมึกกรุบอะ
มันไม่มีน้ำแข็งเลยเนาะ มีค่ะ แบบมันไม่มีแก้ว
หมึกกรุบมันหากินยากอะ ที่ไทยมันขาดตลาด
อันนี้ก็ได้นะครับบ้านเรามีแก้ว ไม่ใช่อย่างนี้มีแล้ว อ๋อ
ที่ CJ มีเยอะค่ะหมึกกรุบ อดอีทอีทเลยอะเสียใจจัง
รบกวนพี่ถ่ายให้หนูหน่อย
ได้
ได้ค่ะ
หนึ่งสอง
นักเรียนยังไม่คุณพี่ค่ะหมึกกรุบมีไหมคะหมึกกรุบ คุณไหมคะ
หมึกกรุบถ้าเซเว่นจะไม่มีแต่จะมีที่ซี
อ๋อถ้าสิ อ๋อทุกคนเซเว่นไม่มีมีที่
เจ
CJ นี่พนักงานเซเว่นบอกเอง
แต่ว่ามันจะเป็น
คิว เอ้ยไม่ใช่เอาอะไรไปปั่นในเครื่องปั่นดิ
เอาอะไรไปปั่นในเครื่องปั่นดี
ผลไม้
ใช่
ลาละค่ะ ผลไม้นี่ก็มีค่ะ เฮ้ยสับปะรด
ผลไม้
สับปะรดเต่าอะไรสั่งอะไร
แอปเปิล
ส้ม
นี่ไงส้มคุณแม่เอาส้มไปปั่นไปให้คนออฟเค้ก
แอปเปิลไหมล่ะ พี่คิว นิดนึง
เขาเอาส้มไปปั่นมันวางอยู่อย่างนี้
แอปเปิ้ลเขียวส้ม
แม่เอาส้มไปปั่นเร็วไปปั่นให้คนดูว่ามันดี
สับปะรดกับส้มจบไอ้สับปะรดกับอะไรเหรอ
จริงหรือเค้ก นี่มันวางอย่างนี้หนูแบบพี่ผมเอาส้มไปปั่นสิหยิบออกมาเป็นเค้กจริงหรือเค
ทำไมต้องใส่น้ำตาล
เนี่ย
้ก
จบพี่บุ๋ม
เค้ก เลียมาก เอาทุกคนมันเหมือนส้มไหมล่ะ แล้วมันอยู่โซนนี้ เขาบอกว่ายาคูปีโป้ น่าสนใจ
นมปั่น
น่าสนใจเอาปีโป้ไปปั่น
นมปั่น
ยาคูสิ
อ๋อคนขอถ่ายรูปเมื่อกี้เป็นพนักงานโล โซลูรัสเหรอ
นมปั่น เอานมไปแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ปั่นเลย
นมน้ำ
ฮะ
เอานมนี้เลยเหรอ
อ๋อฉันก็ไม่รู้นะแกฉันไม่ได้สังเกต
อ้าวแล้วเธอจะเอานมอะไรอ่ะ
นี่ไง
ว่านมนี้มันหอมกว่า
โอเคค่ะ ไปหาปีโป้ก่อน
ไม่เอาฉันไม่กินปีโป้
ให้จังกินก็ได้ เดี๋ยวพี่บุ๋มก็แย่งจังกิน
นี่ไง ปั่นสับปะรดปั่นปะ
ลำไยปั่น
เนี่ยแหละปั่นอันเดียวก็พอละ
จบ
นมปั่นแล้วใช้อะไรปั่นน่ะ
เครื่องปั่น
เขามีเครื่องปั่น
ของ10 plus
ไม่ใช่แล้วหมายถึงว่าเราใช้อะไรกับน้ำแข็งเหรอ
แข็งไง
ใช่
ก็กดน้ำแข็งไง
น้ำแข็งเอาไปแล้ว
อ๋อ
ถูกปะ
เดี๋ยวเราทุบได้
ทุบนิดนึงแล้วก็ค่อยปั่นเนาะ
ใช่
รู้ไหมว่านมอะไรปั่นอร่อย
อุ้ยคนดู 3,500
ตาหมี
รู้ป่ะ
มาจากไหนอะ
ว่า
โฟร์โมสอร่อย
เธอขอแสนใจ
ไม่โค้กปั่นคืออร่อยมาก
เออโค้กปั่น
โคตรอร่อยพี่เคยกิน
โค้กโซดาปั่นอย่างเงี้ย
โซดาไม่ต้องใส่ค่ะโค้กก็ซ่าอยู่แล้ว จริง
ที่อย่างทุกคำเลยเป็นอะไรอ่ะนักเรียนคนนี้นี่
ก็มันจำเป็นต้องใส่เหรอ
หน้าแก่แล้วยัง
อุ๊ย
บูลลี่ อันนี้แม่โฟร์โมสไงโฟร์โมสโฟร์โมส เอาอะไรกันเนี่ย
ก็นี่ไงโอ้ยขอโทษ
ไหนงอแงอยากได้ของเล่นนี้เกาะเท้าแม่อยากได้ของเล่นเร็วๆ
ถีบมันเลย
สมบทบาทอ่ะ สมบทบาท
คนป่าเลย
กอด เท้าพ่อกอดเท้าพ่อขอพ่อขอพ่ออยากได้ของเล่นในเซเว่น
โอ้ยอ่ะแค่ของแม่
กอด
อี
เราให้หนูทำแต่อะไรอย่างนี้เนาะ
แต่สมบทบาทคนชอบ
เอานี้ไหม
คนชอบคนชอบ
เหนื่อยแล้ว
คนชอบ
เหนื่อยเถอะ
พี่บุ๋มได้ไหมเดี๋ยวหนูไปเอารถเข็นมาให้นั่ง
3,800 คนดูสวัสดีค่ะอย่าเพิ่งนอนกันนะเดี๋ยวเราไปทำอาหาร
เฮ้ย นมโอริโอ
ใช่เดี๋ยวเราไปทำอาหารกัน
เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันนะพี่พีชเชิญชวนอย่าเพิ่งออกคน
โอริโอ
3,800 คนดูค่ะ
ตัวกินรส
อย่าเพิ่งออกนะครับวันนี้เราจะโต้รุ่งกัน
<gasps> อยู่ให้ไหวเธอเราอ่ะ พี่พีชอบบอกว่าทุกคนอยู่ดึกกันได้ยังไงเก่งจัง เดี๋ยวตีสองพี่พีก็เริ่มขิดละ
ไม่วันนี้ไม่ง่วง
หา
เอาไปวางในตะกร้าของตัวก่อน นี่ไงผลไม้ปั่นเต็มเลย
เหมือนเด็กมาเซเว่นจริง นักเรียนกลับบ้านดึกนะคะเขาบอก รอดูจนปิดไลฟ์เลิศเลิศ
น้อง เอาอะไรคะ
เอาถั่วค่ะ เป็นที่หยิบไว้
อย่ารอเล่นกับระบบนะคะพี่พีทเขาบอก
แล้วนี่หนูเอาไปทำอะไรอะลูก
หนูไปผัดผัก
<laughs> งอแงแล้วแม่จะไม่ให้หรอ
แม่ไม่ชอบกินผัก
แม่ไม่ชอบกินผัก
แม่ไม่ชอบกินผักพอหยิบผักมาแม่ก็เลย
<laughs>
แม่ถึงว่าล่ะแม่ไม่ยอมกินผัก
เอาของแม่
เอาอะไรคุณแม่
ผมอยากได้สกุชชี่เบบี เทส
จ๋า
พูดไม่ฟังเลยนะ
อย่าเล่นเลยสกุชชี่เล่นอันนี้อ่ะหนู
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอยาก
อะไรเล่นอันนี้เหมาะกับพี่บุ๋ม นี่น่ารักอันนี้น่ารัก
เฮ้ยพี่พีท อันนี้เหมือนปูที่พี่ปูวาดเลย
เออว่ะ
เหมือนพี่ปูที่พี่ปูวาด
เหลือง เหลืองนางว่าสีเหลืองนางว่าสีเหลือง
เหมือนเลย
ซื้ออันหนึ่ง
รู้ไหมพี่ปูเหรอ
เออขี้เหร่มากเหมือนปู
เหมือนพี่ปูจริง
สีเหลือง
รอดูคลิปวายพีนะ
เขาดูอยู่ในนั้น
ตลกอ่ะ พี่ปูดูอยู่เหรอ เหมือนปูที่ปูวาดเลย
อะไรครับ
บ้า
ตู้กดของเล่น
ได้
พี่หนูอยากได้ตู้
น่ารักดีเอาจริงมั้ย
พี่พี
ทำไมคะ
หนูอยากได้ของเล่นหนูอยากได้เกงใน
พี่พีหนู
อยากได้เกงลูกอยากได้เกงในค่ะ
หนูอยากได้เกงในหนูใส่ตัวเดิมมาหนูนอนบ้านญี่ปุ่น
อยากได้เกงในค่ะพี่พีท
ได้แค่ตัวนี้แหละ
เหมือนพี่คิวอ่ะ
กูซัดศอก
จริงเหมือนพี่คิวมาก
ตัวพูดอะไรดูกายหยาบตัวเองก่อน
ไม่จริงเหมือน
นี่ถือตอนเนี้ย
มันเหมือนหล่อนจริงเพราะว่าหล่อนอะสูงยาวเหมือนไดโนเสาร์
ตะปากฟันมึงเหมือนตะเลียวเสาค่ะ
ไม่เหมือนค่ะฟันหล่อนอะ
หนูดู
ฟันใหญ่เหมือนไดโนเสาร์
ให้คนดูตัดสินค่ะหนูถือเนี่ยเขาแยกไม่ออก
ฉันเหมือนลิงฉันยอมรับฉันเหมือนป้าบัว
หนูอย่ามั่น ขำไม่ไหวเขาบอกหนูถือเนี่ยสีผิวกับสีผิวไดโนเสาร์กับสีผิวหนูอะแยกเฉดไม่ออกนะคะ
อ่ะคิวไม่ต้องเถียงกันคิวอ่ะเป็นอันนี้จ้ะ
อะไรอ่ะไดโนเสาร์มันไม่
ตัวใหญ่เลย
เออแค่คิวเป็นสิงโตไงวันนั้นอ่ะ
ต่าง อุ๊ย เหมือนพี่คิวจริง
เหมาะค่ะพี่พีทนักเรียนทำอะไรกันคะ
พี ของเล่นเต็มเลย พีปวดเข่าแล้ว
อีตัวมันร้องไห้
พี่พีหนูอยากได้ยาทาเล็บ
พี่พี เพราะว่าพับก่อน
พี่พี
พี่พีหนูอยากได้ยาทาเล็บหนูเป็นตุ๊ด
เพราะว่าพับก่อน
เอาใหม่ดิ พี่พีหนูอยากได้ท่าเล็บหนูเป็นตุ๊ด
หนูอยากได้ยาทาเล็บเพราะหนูเป็นตุ๊ด
พี่ควรจะเป็นเด็กด้วยซ้ำดูชุดด้วย
หนูเป็นตุ๊ด
แล้วหนูควรจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วตอนเนี้ย
พี่พีหนู
ถ้าเอาไอ้นี่ออกคือไม่ใช่ลูกเสือแล้วนะเป็นผู้ใหญ่บ้านเลย
คิวอยากได้รถบังคับ
พอน้องตัวตลก
ไปกันเถอะ
แบงค์พันพี่พีชจะพอไหม ปวดหัวแล้วอ่ะมันหัวร้อนเหนื่อยเกิน
พี่พีหนูเป็นเมน
เนี่ย พี่ หนูเป็นเมน เอาใหม่เร็วๆ
หนูเป็นเมนหนูอยากเป็นผ้าละ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย อ๋อ จะบ้าจะล่าแบ้ โอ้ยเหนื่อยอ่ะ แต่ทำไม่ไหวเหรอ นึกว่าดูตอน
คิวอยากได้ที่โกนหนวด
จริงใบมีดไม่คมแล้วมันบาดขวดหนู
ไม่เอาแล้วซื้อแบบสองด้ามนะเพราะว่าชีโกนหนวดด้วยโกนขนจักรแลด้วย
แต่เอาจริงป่ะผมคนซื้อผมโกนบาดตัวเองทุกวันเลยนะ
เลยเหรอ
โอ้ย บุ๋มเป็นคนไม่เลเซอร์ขนนะโกนขนขา โอ้ยเหนื่อยอ่ะลูกเสือมีประจำเดือน เพราะว่า
เอาจริง
เนี่ยช่วยด้วยนึกว่าตลก
เอาเขาเอาที่คน
เอาจริงเพราะยายบุ๋มโกนขนนะแค่โกนขนนะ
พี่
เหนื่อยอ่ะอยู่ตลกยัง
ยูจะไปโกนหมดเหรอ
ไม่ใช่พี่บุ๋มเขาจะไปโกนขนตัวเองค่ะ
คือจะไปโกนหนวดพี่พี
พี่พีเคยจับขาพี่บุ๋มไหมมันเป็นตอ
แต่ตัวจะเป็นลมแล้วตัวจะเอายาดมไปดม
เอาหยิบของตัวเองให้คนอื่นเฉย พี่มาหนูถือให้
เนี่ยอันนี้ก็ได้อันนี้ครับ
ได้
พี่บุ๋มเขาบอกมีสีชมพูของเลดี้หล่อนซื้อของผู้ชายมาเหรอ
ใช้ของผู้ชายทำไมอ่ะผู้ชายมันมาดแมน แต่งตัวมาดแมนปาด มาดแมนพุงปาด
ได้สแตมเท่าไหร่เนี่ย
ปะนามโก
1,000พี่พีจะพอไหมในมือมาดูกัน
พอ895 บาท
อุ้ย
ยังไม่ครบค่ะเราซื้ออีกได้ไหม
ไม่ได้มีลูกชิ้นข้างนอก
เอาเขายิงอะไรไปแล้ว
มีเอา member ไหมครับ
มีค่ะ
09685977
เขาบอกว่าขอนะคะสแตม
โอ้ยอันนี้หนักมากครับ
มาค่ะ
พี่ผมไม่ชอบเข้ารีโคเลอร์
แป้งครับเป็น M
เอ็มค่ะ
ไปหาแฟนดีกว่า
นู่นน่ะอยู่ตรงถังขยะลองเดินไปดู
เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอาหารกัน
พี่สั่งลูกชิ้นนะวา หนูไปหาแฟนเลย
มีวิธีโกนไม่บาดไหมคะ โอ้ยอะไรอีก
พี่ผมตบหนูทำไม
พี่บุ๋มไม่กลับบ้านหรอ เคราตินต้องเข้าพี่บุ๋มแล้วค่ะเฮ้ยซิงเลยปะ คือหยุดแอลผู้ชายก่อนค่ะ เฮ้ย
เอา
ลอง วิ่งโทรศัพท์อยู่ที่เรา
เลยเหรอ
นั้นเราไม่ไปโทรศัพท์อยู่ที่เราจบเราไหว้พระก่อนเราแวะไหว้พระเราอ้อยอิง เดี๋ยวแวะไหว้พระก่อนนะ
เดี๋ยวแวะไหว้พระก่อนนะ
ขอให้ยอดได้อะไหว้พระก่อน คือให้เราเดินกลับจริงหรอ บาปมากนะ เฮ้ยเลียมาก
เฮ้ย โรงพยาบาลปิดแล้วยังไม่ต้องทำฟันค่ะ ออกมา
ให้เราเดินกลับจริงหรอใจร้ายเกินไปปะ เฮ้ยนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่แล้ววนเข้ามาทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยพี่กิลอง
เออเอาเหอะ
ใจร้ายเกิน
ใจร้ายเกิน
วิ่งวิ่ง
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนางก็
ให้หนูวิ่งทำไม
นางก็ขับหนีใช่ปะเห็นปะล่ะ นิสัยนะ
เหลือจะเชื่อ
มีใครขย่มกันคะ เฮ้ย มีใครขย่มกันคะ อ้ายฉันคนด้วย
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะไป
โอ้ยเลิกกรีดดิ
มันกระตุกอ่ะ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยแม่ของหนักเนาะรอบเนี้ยใจเย็นนะ
ไอตัวเหมือนลิงเลยอ่ะ ไอตัวเหมือนลิงจริงๆอ่ะ
มีคนอยู่กับเป็นเพื่อนเรากี่คน
3,900คนดูเมื่อกี้ 4,100 เหนื่อยอ่ะ
พี่พรุ่งนี้ต้องช่วยจัดตุ๊กตาบายเลยดิ
อ๋อพรุ่งนี้จะตุ๊กตาบายเหรอ
เอออย่าเรื่องใหญ่เลยแหละที่เรื่องเล่นๆตัวไม่ต้องคิดว่าจะได้กลับบ้านง่ายๆนะ
ตอนไหน
พรุ่งนี้
วันนี้ไง วันนี้
หนูไปหา
ไม่ใช่พอเสร็จแล้วอีกวันนึงทำงาน ออก
เอาไปหาพรุ่งนี้พี่ไปไหน
เตรียมเสื้อผ้ามาเผื่อนอนเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
ตัวเตรียมเสื้อผ้ามาเลยนะ นี่หมู
พรุ่งนี้วันที่7
มาค่ะทุกคนทำอาหารกินกันตอนดึกโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
อันนี้ร่วงจริงนะ
ตัวร่วง
ถามจริง
มันล่วงเลยเมื่อกี้มันล่วง
กระตุกแล้วเบรกเมื่อกี้
มันล่วงลงไปที่พื้นเลย พื้นเลย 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 เหนื่อยอ่ะ
ปิดแล้ว
คิวตามมาดูนี่เลย
มาค่ะ ให้พี่ปูใช่ปะ
ใช่
พี่ปูดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
พี่ปูไม่ได้ดูไลฟ์ใช่ปะ พี่ปูมีของมาฝากด้วย
จะให้พี่หมูเป็นผู้มอบพี่ปูต้องหลับตาก่อน
อะไรฮะ
มีของฝากมาฝากพี่ปูด้วย
เหมือนลูกว่า
เหมือน
สองกล้าม
หนูไปเจอมาแล้วพี่พีบอกว่าเอา
เฮ้ยคิวอัดเอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เปิ้ลอัดคลิปให้หนูหน่อยหนูจะลง TikTok
เห็นแล้วนึกถึงพี่ปูเลยวาดเป๊ะมาก
เอาคืน
พี่พีทเลยบอกว่าหยิบมาหยิบมา
ก่อนเอาคืนพี่เปิ้ลอัดให้หนูหน่อยครับพี่พีทมาค่ะ
มัน
เหมือนปะ
ไม่ได้เอานี้ออก
ชีวาดเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ